สวัสดีครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม C โซนเอเชียทีมชาติไทยนะครับผม ก็ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ไทยไปเยือน จีนที่เซินหยางนะครับ ประเทศจีน นัดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับทีมชาติไทยและก็ทีมชาติจีน หากจีนชนะก็เข้ารอบตามเกาหลีใต้ หากทีมชาติไทยชนะก็มีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบตามเกาหลีใต้ไปในรอบที่สาม รอบ สิบแปด ทีมสุดท้าย ก็สืบผล เอ่อ สืบผลต่อเนื่องมาจากที่ทีมเรา มาพ่ายที่ราชมังคลานะครับ ในนัดแรก เราจึงเราจึงจำเป็นต้องชนะให้ได้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ทีมชาติจีนเนี่ยก็ ถือว่าสูสีกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ไม่ได้เด่นไปกว่าทีมชาติไทยไปมากนัก เพราะว่า ตามฟอร์มตามรูปเกมแล้ว ยัง ถ้าภาษาแอร์ก็ยังยังไปไม่สุดนะครับ ยังไปไม่สุด เออ ก็ยัง คล้ายๆกับว่ายังฟอร์มไม่ใช่ทีมชาติจีนอยู่ ดังนั้นเป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่อิชิอิจะใช้ เขาเรียกอะไรกลยุทธ์ เชิงหมาก ถ้าหากว่าหมากรุกเนี่ยจะลุกคาดอย่างไรจะ ใช้โคนใช้ขุนยังไงในการเข้าตีเข้าโจมตีทีมชาติจีน หก มิถุนายน หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่อง แล้วก็ขอเอาใจช่วยทีมชาติไทยให้ผ่านเข้ารอบสามให้ได้นะครับ รอบ สิบแปด ทีมนะครับ เมื่อเข้ารอบที่สามแล้ว เราก็จะมาเสริมนักเตะ ก็มีข่าวข่าวมาหลายๆทางนะครับ โดยเฉพาะเออนักเตะจากที่เคยเล่นให้กับเชลซีเอยท็อตแนมเอยอะไรประมาณนี้ครับ เป็น เยาวชนอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่ง วางแผนไว้ว่าถ้าเข้ารอบสามเนี่ย ก็น่าจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับตารางคะแนนนะครับ เกาหลีใต้นะ สิบ แต้มก็แบเบอร์แล้วนะฮะ ตามด้วยประเทศจีนนะครับ มี เจ็ด แต้ม ทีมชาติไทย สี่ แต้ม แล้วก็ตามด้วยสิงคโปร์ หลังจากนั้นนี้และทีมชาติไทยก็จะไปพบกับสิงคโปร์นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ ที่ราชมังคลา ก็ จองตั๋วจองอะไรกันไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ เราต้องมั่นใจว่าเราจะชนะทีมชาติจีน แล้วก็มาชนะสิงคโปร์ แล้วก็เข้าสู่รอบที่สามต่อไปนะครับผม สำหรับทีมชาติไทยจะ สำหรับทีมชาติไทยเนี่ยก็จะแอดที่ว่าน่าจะฟูลทีมนะครับ ไม่ไม่น่าจะ ขาดตัวนู้นตัวนี้ชนะทีมก็ไม่ได้ถอนอะไรประมาณนี้ รวมถึงหลายๆท่านเลยนะครับ สามารถหาดูแอดไม่ได้ลงไว้นะครับรายชื่อ แต่สามารถหาดูได้ง่ายๆนะตาม Facebook อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ตอนนี้ก็เรามาช่วยกันเชียร์เอากำลังใจ แล้วก็ จะเข้ารอบสามไปด้วยกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสั้นๆครับผมสวัสดีครับ